นี่ไคโรไคโรเดี๋ยววันนี้จะพาไคโรเข้าไปอยู่กับ เพื่อนๆนะนี่ป้าป้าบังพามา ไปโอ้ยเลยเลยเลย
เอาหัวนำไปก่อน
โอเค
น้องอยู่ในนี้นะลูก
ป้าป้ามาส่งแล้ว
อยู่กับน้องมันก่อนนะ
นี่พี่ มาหาแล้ว มอสโกมาหาแล้วมอสโกมาหาแล้วเอา อ๋อนี่เรียกเรียกเรียก โอ้จำได้จำได้พี่ราชากับมอสโกจำได้ มอสโกโอ้พี่ดัตตี้ก็มาต้อนรับ สุดยอดสุดยอดมาก คนดังคนดัง มอสโกบอกมาแล้วมอสโกบอก พี่มาแล้วพี่น้องเรามาแล้ว นี่